โอเคละครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่สู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับความทรงจำของรีโอนะคะ นี่นะคะ skin ของของน้องนะคะน้องสาวน้อยนะคะ ถึงจะมีซีซั่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมารีวิวอะไรตอนนี้ล่ะคุณนะ เออเพิ่งมารีวิวตอนนี้ อืมโอเครู้สึกว่าอ้อนี่คือให้ฉันเลยเหรอ อุ้ย คุณพี่อย่าเพิ่งกลัวผมนะคะ มาเรามาสิงสถิตอยู่กับคุณนักโทษนะคะ แต่ว่าบุรุษไปรษณีย์เขาอ๋อเขาจุกอยู่ฮารุบารูสินะ อืมปาบอลปาบอล เอาแล้วนะครับจังหวะนี้ อ้าว <laughs> อ๋อไม่ชอบเออ ต้องอยู่ตรงนี้มันถึงจะได้ถนัดอืมถนัดมือหน่อย อะไรประมาณนั้น มาเดี๋ยวเราออกไปแยกปั่นดีกว่า อยากให้พี่แม่มดสาวไปช่วยดีกว่าเนาะ อืม เชื่อมเครื่องผม นี่โคตรหอม เอาซิเอาซิ เออ ไม่นะ Oh no ไปนะแม่มดสาวหนีไป หนีไปนี่ อย่าโดนแดงๆนะ นี่ได้มาแล้วหนึ่งสาบ อืม อ่า สาบเลย สาบเลย สาบเลยนี่ แล้วก็ปั่นไฟโหดๆไปเลยนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะว่าไปหาคุณนักโทษนะ อ่า ใช่แล้ว เป็นไง มันคือจิตวิทยาสายดาบ อ้าวแล้วเขาอยู่ไหน อือ ว้าไปหาแล้วนะจ๊ะ คุณพี่นักโทษค่ะ อะชวบ อื้อหือ บรรยายเป็นงานไหมคะคุณพี่ อืม หนูมาช่วยแล้วนะคะ โอ้ไม่นะ แต่เขาคง เอ้ย ยังมีชีวิตรอดอยู่ โอ้ my god อุ้ย มี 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 หุย เอ้ย ทำไมเรามีโน้ตเพลงออกมาจากตัว แปลกจังเลย เป็นประดับของเราเหรอ หรือยังไง มีโน้ตเพลงออกมาจากตัวด้วยนะ สวยมากเลย เอ้ย ฮัลโลบาลูนี่ต้องจุดเลยไหมเนี่ย เพราะว่ามันไม่มี skill เช็ดเลือดด้วยไง ผมขอปั่นเลยแล้วกันนะ อุ้ย เดี๋ยวไปช่วย จะให้พี่นักโทษไปกดประตู โอ้ ดูหมารักกันอีก โอ้ my god <laughs> ขนาดหมายังรักกัน ขนาดหมายังรักกันเลย อุ้ย มีอะไรอ่ะ ทองทองอยู่ที่ตัวเรา โอ้ my god อ๋อ ประดับของ ประดับของเจ๊คนนี้หรือเปล่านะ เร็วๆช่วยกัน ช่วยกัน รีบหนี ไปไป let's go let's go ไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ <laughs> เอ๊ะ เอา อืม เอาสิ รอดไหม รอดไหม เขารู้หลุมนะ แต่ถ้าโดน โดนสีดำนี่คือเขาแบบซีบองเท่งแล้ว เอามาทุกคน อืม นี่หมากัดเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไอ้ตุ่มไปกัดมันเลย เฮ้ยมันเปลี่ยนสีแล้วโอ้เพื่อโอ้ย โอ้แต่อย่างน้อยก็ชนะนะคะก็ การรีวิว skin สาวน้อยเป็นยังไงบ้างกันคะทุกคน ทุกคนชอบกันหรือเปล่า อืมเดี๋ยวมาดู detail เล็กๆน้อยๆของน้องดีกว่าไหม มามามา นี่สวยมาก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  นี่นะครับ สวยมาก นี่นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปชุบชุบชุบนี่นะครับน้อง skin ก็ประมาณนี้เลย สวยมากดอกกุหลาบคือ มันใช่อ่ะดูข้างหลัง นี่ สวยมาก โอเค ก็ เรียบร้อยครับทุกคน